ทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถ L3408 รถคุณภาพนะครับทุกคน วันนี้จะพามาดูสำหรับ FC ที่มีอยากจะได้รถไถเล็กๆไว้ในสวนไว้ไถนาของตัวเองสักคันหนึ่งแต่ราคาไม่ถึง 200,000 เนี่ยคันนี้ น่าจะเป็นโจทย์ ตอบโจทย์ให้กับ ทุกคนได้ที่กำลังทรัพย์มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ารายละเอียดแต่ละคันเนี่ยคันเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันครับ ครับทุกคนมาดูกันเลยครับคันนี้ คูโบต้า L3408 นะครับปี50มีเล่มมีทะเบียนพร้อมนะ เดี๋ยวเราเครื่องก่อน มาดูกันเลยฮะ เช็คเรียบร้อย ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ ปี50มีเล่มมีทะเบียน มีอุปกรณ์2ชิ้นนะฮะแล้วก็ มีกันจมด้วยนะฮะ มีกันจมด้วย1คู่นะครับทุกคน กันจมวางอยู่โน้น1คู่ เป็นรถแบบสภาพเดิมๆนะทุกคน เป็นรถสภาพเดิมๆเลยยังไม่มีการแกะนะ นี่เป็นรถของ คนสูงอายุนะฮะเป็นรถผู้สูงอายุ ลูกชายบอกว่า ไม่อยากให้พ่อที่จะลำบากแล้วแหละก็เลยให้พ่อขาย ให้นาคนอื่นเช่าไปดีกว่า ผานนี้เป็นผาน CS นะครับ ผาน CS ผานนี้ยังดีอยู่นะฮะผานใหม่เลย ผานหนา ผานใหญ่ ระบบไฟติดนะฮะไฟหน้าไฟท้ายติดหมดนะฮะ แต่ผมเช็คไอเรียบร้อยแล้วนะครับไอผมเช็คเรียบร้อยแล้วไม่มีไอนะฮะ ไม่มีไอเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับทุกคน เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ล้อเช็คให้เรียบร้อยครับแน่น ล้อเช็คแน่น เดี๋ยว ผมจะเช็คให้ดูกันพี่สตาร์ทรถให้ดูหน่อยแล้วก็ยก กดไปด้านหน้าหน่อย ยกตัวเลย พอดี โอเค ผมจะยกให้ดูนะเนี่ยแน่นครับเนี่ยซีลลูกปืน นะซีลลูกปืนแน่น ทั้งสองข้างนะครับ ยางนี้บอกเลยนะครับว่า 90% นะฮะเปลี่ยนยางมาใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับทุกคนเปลี่ยนลูกชายเปลี่ยนยางมาให้มาใหม่แต่ทีนี้ ลูกชายบอกไม่อยากให้จะให้พ่อลำบากนะฮะก็เลยต้องการขายออกไปนะฮะในคันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ผมได้ทันทีครับมีคันเดียวนะครับมีคันเดียวมีอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าและใบมีด ผานไถหลัง6ใบนะครับผานไถหลังมี6ใบนะครับทุกคนนี่ ปกติ ใส่เกียร์ปากใส่เกียร์โรตารี่หน่อยพี่ ใส่เกียร์หน่อย เกียร์หมุนปกตินะครับ เกียร์หมุนปกตินะครับ PTO หมุนตามได้ปกตินะครับ ทุกคน ท่านใดสนใจครับหมายเลขโทรศัพท์ของผมได้เลยนะครับที่ 091-599-5498 ครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับทุกคนมีกันจมด้วยนี่ผมจะพามาดู กันจมนะ กันเฉพาะกันจมคู่นี้นะถ้าใครที่มีนาหล่มไม่ต้องกลัวนะครับนี่ มีกันจมคู่นี้ก็ 5-6 พันนะครับ เหล็กหนา โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่หน้าจอนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ